สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นครับเจอกันที่ ตลาดยามแลงคือเก่านะครับวันนี้พามาเลาะตลาดโพธิ์ไทรครับ หาเลาะเบิง แนวกินยามมื้อแลงนะครับ กุ้งสดปลาหมึกสดครับนี่สุดยอดเลย ตลาดนี้บ่ได้มาโดนแล้วนะครับประมาณเกือบจะ โอ้หลายเดือนแล้วครับตั้งแต่โควิดนะครับ ลูกชิ้น เจ้าประจำครับเดี๋ยวออกมาจึงจะซื้อนะครับ <laughs> มาเลาะชมตลาดครับตลาดนี้เพิ่นว่า ด้านปลาน้ำโขงจะหลายนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกัน เราจะอยู่ด้านในนะครับของกินหลายนะครับเด้อ ทานยังได้ครับ ปลาหมึกย่าง สั่งไว้เดี๋ยวบ่เนี่ย ครับเอาไว้ผมเนี่ยจักไม่จักบาทครับ ไม้ละสิบบาทเอาหาใหม่นะครับเดี๋ยวออกมาเอาครับ
แยกน้ำหรือใส่คะ
แยกน้ำเลยครับ ตลาดยามเย็นโอ้อันนี้ขนมโตเกียว สิบบาทสิบบาทสิบห้าบาทนะครับเบิ้ง โอ้เห็นได้งามขนาดเลยครับ กินบ่ตอนนี้
ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับ
ส่วนคนใต้ตัว
เบิ้งครับมันขายยังไงทางนี้หวกครับ อันนี้หวกนะครับ
หมอกก็
โอ้โลจากไหนครับหวกตอนนี้
โลสองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
ปลานิ่นบ่ค่ะ
นี่ครับโอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นบอไว้เลยครับปลาสดๆเลยสดอีหลี
แม่น มีปลานิล
ปลานิลโอ้สวยขนาดเลยปลา ปลานิลโลจักบาทครับแม่ตอนนี้
เก้าสิบ
เก้าสิบบาทครับ
จ้ะ
คือตัวนี้ใหญ่ ปลานิล แผนกชำแหละครับ
สามเดือนเท่านั้นแหละ
เห็ดเพาะบ่แม่
จ้า
แม่นครับแม่
เพาะหนังคือเพาะฝ่ายครับนี่
หนังค่ะหนัง
เห็ดเพาะหนังครับ
จ้า
ต้มบ่แม่นี่
บ่อล่างซื่อๆค่ะไปต้มเองค่ะ
โอ้ล่างแล้ว
อ่ะโอเค
<laughs> บ้านของเพิ่นล่ะ
อ่าเงินตังทอนค่ะ
เห็ดเพาะครับ จอเบิ่งเห็ดเพาะครับอยู่ในหม่วงอย่างดีครับ
<laughs> ขยายมันอะไรนี่
ค้างไว้ในหม่วง อ๋อครับ
ขยายไม่วัดกันมาต่อ
โอ้แม่เพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอาดขนาดเลยครับ
แม่น
นั่นนี่อีหยังครับแม่ตัวนี้
อันนั้นป้าอันเอือป้าหนึ่ง
ปลาเอือบปลาหนึ่งเนาะ
จ้า
นี่ครับปลาน้ำโขงครับ
ค่ะ
ปลาน้ำโขง ปลาเพียครับอู้สุดยอดเลย อันนี้ปลาหยังพ่อตัวใหญ่ๆนี่
ตัวนี้ก็จูกตัวใหญ่
ปลาโจกบ่ครับ
ครับ
โอ้โลจังไหนครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทบ่แพง สุดยอดเลย ขอบคุณครับเราเบิ่งกันได้ครับ ส่วนมากเป็นตลาดกับข้าวนะครับ เป็นแนวอยากแนวกินแหละครับอันนี้เป็นไส้กรอก ไส้กรอกอีสานครับ บ่ได้มาโดนแล้วนะครับก็ ตลาดเพิ่นก็ ยังมีของกินของหยังก็หลายคือเก่านะครับแต่ว่าก็สิบ่หลายคือจังช่วงปกติครับอันนี้เป็นของเป็นพวก เครื่องครับ <laughs> อันนี้เป็นเนื้อครับ ตัวนี้เป็นเนื้อหมูครับ ของหวาน อันนี้ข้าวเหนียวยังแม่มะม่วงบ่
ไม่ข้าวเหนียวมูน
โอ้ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมูนซื่อๆเนาะอืมครับ ยี่สิบบาทครับอันนี้จักบาทแม่ตัวนี้สิบบาท
สิบบาท
ของหวานครับ อ่ะเดี๋ยวรอบังกันเนาะ นี่ขนมครับ ขนมไปใช่ละ
รีป้าม
ไปไม่กินบ่
หนึ่งบาท
หนึ่งบาทอ่ะรอบังกันครับ อืม ส่วนมากก็จะเป็นสินค้า บ้านๆเท่านี้แหละครับอันนี้อีหยังแม่
เออทีเล็ก
โอ้ขี้เหล็กครับอันนี้เป็นคันที่ยังดีนะครับ
อ่าต้มแล้ว
เอาไปต้มเอาไปแกงนะแม่เนาะแกงขี้เหล็กครับถุงจะบาทครับแม่
เก้าบาท
ยี่สิบบาทหรือว่าเก้าบาท <laughs> ครับโอ้คักขนาด
เออเก้าบาทก็ยี่สิบบาท
แตงบักทั่วครับฟังดีครับ แนวกินแรงครับ ปลาสม เคฟนะครับ แล้วมีเอาบ่เนี่ย โอ้คือดีแถวนี้บ่กินหยังเลยมันเนี่ย เคฟ อืม
ไส้หวาน
มีเคฟมีโตเกียวนะครับ
เกี๊ยวด้วย
ของบ่ค่อยหลายโอ้ทุเรียนครับนี่ ทุเรียนสองร้อยยี่สิบบาท ทุเรียนโลจักบาทครับ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
หมอนทอง
อ๋อหมอนทองธรรมดาเฮาอืม หมอนทองธรรมดาครับร้อยสี่สิบบาทโอ้แต่ว่าพูดดีขนาดนี้ครับ เนื้อสวยเนื้อดีมาก ขอบคุณครับรอเบิ่งก่อน เป็นตลาดที่แบบ คล้ายๆว่ามีแต่ของกินนะครับช่วงนี้เพราะว่าพวกเสื้อผ้ามันหมดได้ลงครับเดี๋ยวเอาปลาหมึกก่อนนะ <laughs> สั่งปลาหมึกไว้ มีหลายส่วนครับโอ้เดี๋ยวรอเบิ่งนี่ก่อนครับ เบิ่งก่อนทั้งนี้ <laughs> ต้นกล้าอีสานอ่อนทั่วครับ นี่เห็ดเพาะครับผมโลจักบาทอ่ะ
สองร้อยครับ
เห็ดเพาะโลสองร้อยอันนี้เห็ดเพาะหนังไงเนาะ
ก็หนังครับ
อืม สองร้อยบาทครับโอ้ผมมีป้ายบอกอยู่ได้ผมก็ได้นะ
มีปลายบอกครับ
<laughs> อันนี้ชะอมครับผักขะผักขะบ้านเฮา
ครับผม
ขอบคุณครับเห็ดหยังครับตัวนี้
เด็กไข่ครับ
เห็ดไข่ ขายจักบาทครับ
แปดสิบครับ
แปดสิบบาทเห็ดไข่ออก แต่ว่าเห็ดบ่หลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับครับ
เห็ดยังบ่หลาย เอ๊ะกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายครับเจ้าบาทครับ ยี่สิบบาท เป็นตลาดแนวอย่างแนวกินนะครับของกินหลายขนาดเลยครับแต่ว่าเสื้อผ้าบ่ทันมีนะแม่เนาะ
บ่มีค่ะ
เสื้อผ้าบ่มีเลยช่วงนี้ครับแม่เพิ่นถามมาช่องใดนะครับ <laughs> ช่องเฮากับช่องน้อยๆครับช่องบ่ทันดังนะครับ เอาเบิ่งแนวอยากแนวกินครับโอ้สุดยอดขนาดเลย อันนี้หนังเข้มครับ
หนังจ้าเจ็ดสิบ
หนังวัว เจ็ดสิบบาท ของบ้านๆเขาเลยเนาะ แตงบักทั่วครับ ส่วนมากก็จังซี่แหละครับ ของกินบ้านๆครับ ผลไม้ เปลี่ยนจีป่ะเนี่ยยี่สิบบาท เป็นสี่โอ้นี่ข้าวจีครับพี่น้อง ข้าวจีร้อนๆ ข้าวจีบ้านเฮาเลยครับข้าวจีแบบข้าวจีท่าไข่นะ ขนมครับ เอาเมื่อแล้วครับ เราหาเบิ่ง แนวกินนะครับวันนี้พอดีมีธุระผ่านมาพอดีเลยแวะชมครับ
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วครับ หมึกย่างครับวันนี้
เอา ซีหรือหาใหม่ค่ะ
<laughs> ผมสั่งไว้หามเอาจังใหม่ครับเอามาโหลด
หาใหม่พอดี
ที่ไปจังใหม่ก็เอาเลยครับ โอ้เบิ่งน้ำจิ้มก่อน เป็นกัน หมึกย่างครับ หาแนวกินเหรียญนะพี่น้อง โอ้ <laughs> ลืมตังทอนนะครับเสียหายตีบคนนี้นี่ โอ้ยขอบคุณครับ ลืมตังทอนเปล่าหลายครับ เขางานหกโมงแรง <laughs> พามาหลบบนตลาดครับ ฝนตก โอ้ยังนี่ฝนบ่ตกนะครับเนาะ ทางหัวหน้าฝนตกเมื่อกี้นี่
แม่นบอกคะ
ครับแม่นตกแห้งขนาดเลย นึกว่าทางนี้ฝนตก
นี่บ่ตกหลายมื้อแล้ว
โอ้ตลาดของมันหลายไปไหนนะแม่เนาะ หัวหน้าเพิ่นคือเพิ่งเปิดข้องถมมือว่านนี่ครับ
อันว่าแตมือเช้ามันเป็นตลาดเช้าเด้
อ๋อมื้อใดครับตลาดเช้า แม่นบ่โอ้มีหน้าของบ่หลาย มีหน้าของบ่หลาย ครับสิได้มาเลาะอยู่เด้นี่ ไปขอบคุณครับ เช้าวันศุกร์ตลาดใหญ่บ่แม่
ตลาดใหญ่
โอ้ครับผม โอ้ ครับขอบคุณครับ ไปเราออกเมื่อแล้วครับพี่น้อง พามาเลาะเบิ่งขาวๆกับบรรยากาศ ยามเย็นครับตลาดแนวอยากแนวกินนะครับ ไปแล้วครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจนะครับมื้อนี้ก็ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ